Cês falam que é pá no clipe tá cá, mas quando eu me ver faz porra nenhuma. Que que cês são, são porra nenhuma. Que que cês fez, fez porra nenhuma. Olha pra nós, cês sabem.
Time to slice and dice.
ก็สวัสดีชาว Free Fire ครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มโคสวงควงนะครับ เอาละ ครับเราก็ไปที่หน้ากิจกรรมกันเลยนะครับ กิจกรรมแห่งความเกลือนะครับ เอาละครับเรามาอ่านรายละเอียดกันก่อนนะครับหนึ่งระยะเวลากิจกรรม ยี่สิบหก สิงหาถึง หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสาม สอง เลือกเปิดหาของรางวัลแบบหนึ่งครั้งหรือห้าครั้ง สาม ของรางวัลจะถูกส่งไปยังกระเป๋าก่อน สี่ ในหน้ากระเป๋าสามารถเลือกได้ว่าจะส่งของรางวัลทั้งหมดที่ได้ไปยังห้องแต่งตัวหรือว่าต้องการจะย่อยของรางวัลเพื่อแลกสิทธิ์หมุนใหม่ ห้า เมื่อได้โทเค็นถึงกำหนดสามารถกดรับรางวัลพิเศษทางด้านซ้ายได้ หก หากพบปัญหาหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมกรุณาติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า Customer Service โอเคครับเราก็อ่านรายละเอียดกันแล้วนะครับของที่สุ่มไปยังไม่สุ่มนะครับ เราจะเริ่มกันที่ ห้าครั้งเลยละกัน รึบ โอเคครับเกลือครับ ห้าครั้งละกัน เอาได้มาหนึ่งใบครับ ขอบคุณนะครับ จี เอ็ม ครับ เราก็กดต่อเลยนะครับครั้งที่สามครับ เกลือครับ ครั้งที่สี่ครับ เอาได้มาอีกหนึ่งใบครับท่านผู้ชมโอ้โหก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับต่อไปก็คงจะเกลือให้ดูครับ เราของที่เราไม่ต้องการไปแลก ได้อีกนะครับ ไปโอ้ชิส โอเคครับเราน่าจะไปส่งกันต่อนะครับสิบใบแล้วนะครับ ครั้งที่ ครั้งที่เท่าไหร่ ช่างมันนะ ไป โอ้โหครับเกลือครับ กดห้าครั้งอีก ไป เกลือเริ่มเกลือแล้วครับ ไป ไป ไป
ไป เอาได้มาสองใบครับ โอ้โห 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 จังหวะนี้ อีกใบเดียวครับ อือหือ ต้องขอพรจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธรัตนานังเพียง บรึบเอ้ยเกลือครับ เฮ้ย